สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาก็เลยนึกอยากจะทานซุปผักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เปิดไปช่องไหนก็ทำซุปผักลาวนะคะ ตอนนี้กำลังมีกระแสมาแรงมากค่ะ วันนี้แม่จินฮีก็จะทำแบบดัดแปลงโดยซุปใส่หอยแครงนะคะ หอยแครงนี้ให้เราลวกประมาณ 3-4 นาทีแล้วค่อยมาแกะนะคะ เมื่อแกะเสร็จแล้วก็พักรอไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็มาเตรียมผักต่างๆนะคะ ก็มีหลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะใส่เห็ดแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็แครอทนะคะ มีสลัดแล้วก็ใบบัวบกด้วยนะคะ ผักจะเป็นผักอะไรบ้างนั้น เราแล้วแต่เราชอบนะคะ ว่าเราจะใส่ผักอะไรไม่มีกำหนดตายตัวค่ะ วันนี้ใส่แครอทก็จะได้วิตามิน A แล้วก็ได้สีสันที่สวยงามด้วยนะคะ ทานผักเยอะๆก็จะช่วยในการขับถ่ายได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักก็ลองเอาผักต่างๆมาทำอาหารทำซุปดูนะคะ อร่อยดีค่ะ ได้กลิ่นหอมของสมุนไพรที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะ หลังจากเตรียมผักเสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ วันนี้ก็มีขิงแล้วก็มีพริกของไทยเรานะคะ สำหรับพริกแม่จินฮีใช้ 5 เม็ดนะคะ แล้วแต่คนชอบ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ อันนี้คือผักที่เราจะเตรียมลวกนะคะ ล้างให้สะอาดเรียบร้อย รอให้สะเด็ดน้ำ เมื่อน้ำเดือดค่อยเอาผักลงไปนะคะ มีใบบัวบกด้วย แล้วก็ผักกาด ผักกาดขาว ผักสลัด แล้วก็เห็ดนะคะ หลังจากคั่วพริกไปสักระยะนึกขึ้นได้ลืมใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาตำให้ละเอียดนะคะ พอละเอียดแล้วเราก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปนะคะ ถั่วลิสงนี้เราทำคั่วแล้วก็เก็บใส่โหลไว้นานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังกรอบแล้วก็หอมอยู่เลยค่ะ เราก็นำมาตำใส่กับพริกด้วยนะคะ จนละเอียดค่ะ เมื่อละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ภาชนะเก็บไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ตั้งหม้อนะคะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปนะคะ สำหรับหอยแครงใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ หอยแครงนี้แม่จินฮีชอบก็เลยนำมาใส่ด้วยค่ะ ผักนี้หนึ่งกะละมังเต็มๆเลยนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็นำไปลวกนะคะ ลวกพอดีเขียวๆกรอบๆนะคะ ไม่ต้องลวกให้สุกค่ะ จากนั้นก็นำมาเทเอาน้ำออกแล้วก็ปั้นให้น้ำหมดนะคะ ปั้นเอาน้ำออกแล้วค่อยนำมาซุปค่ะ นำผักที่ลวกแล้วใส่ลงไปในภาชนะ แล้วก็หอยแครงที่เตรียมไว้นะคะ ใส่เครื่องปรุงที่เราตำเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นงาป่นค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้า 1 ช้อน แล้วก็ใส่น้ำปลา 1 ช้อน เราจะไม่ทำเค็มเพราะว่าหอยแครงมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็เลยใส่นิดเดียวค่ะ อันนี้คือน้ำมันงานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ ชิมคำแรกนะคะ ก็ได้กลิ่นขิง แล้วก็งานะคะ แล้วก็ได้ความมันจากถั่วลิสง อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำทานดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ ทานแบบใช้ผักห่อก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ